พามาพามา อ่าไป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  แล้วเขาทำไมไม่โกยวะน่ะ ไม่โกยครับ ทางซ้ายเหรอ อ๋อ ขึ้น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  อ่า ไปเลย เอาทางเอาทางเบี่ยงมั้ง อ่าขึ้นขึ้นช้าไป ซ้ายเยอะซ้ายเยอะ ซ้ายเหรอวะเออซ้ายแหละขวาแหละ ต้องโบกรถด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง ได้ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวไปด้วย
เหยียบเยอะอ่ะ
เหยียบเยอะปะเหยียบอะไร
เหยียบกองดินฝั่งนู้น
นิดเดียว
เฮ้ยนี่เดียวอะไรละ
เฮ้ยเอ็งหักพอเอ็งหักแล้วมันชนกองดินฝั่งนู้นนะมันมาไม่ได้
เอ็ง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 โยกตรงไปใหม่แล้วเบียดนั้นมันมาอยู่ฝั่งนี้เยอะ
เดินหน้าใหม่แล้วมานี่กันหมดเลยเนี่ย
ๆเดี๋ยวไปโบกรถโบกรถหน่อยไป เอามาทำอะไรครับพี่ข้างในเนี่ย
ทำถนน
อ๋อทำถนนเข้าไปเฉย
ไม่ทำตรงนี้เอง
อ๋อทำตรงนี้เข้าไปเนี่ยเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงโน้นไม่เกี่ยว
เอาดินดินดินอันนี้มาจากไหนอะ ดินดำเนี่ย
สิบล้อมาดำ
โอ้
อยู่ใกล้ๆเอง
แต่มันไม่แห้งอะเนาะ สู้พวกนี้ไม่ได้นะ
นู่นน่ะของข้างหลังนู่นน่ะ
อ๋อ
ตรงนี้ทำแค่ทางเข้าบ้านเขาเฉย
ทำทางเข้าบ้านเฉยๆนะครับทุกคนนะนี่ แค่นี้เองนะครับผม นี่ดินแง่งนะครับยั่วๆเลย ขวามาขวามาขวาเอกเอกเอกขวาเอก เลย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  ดูซ้ายด้วยดูซ้ายด้วย อ่าโอเค พอลงเลย แล้วนะครับทุกคนนะ เอาแบริ่งนะครับทุกคนแบริ่ง มีงานก็ติดต่อกันมาได้แล้วกันนะครับ จะงานเล็กงานใหญ่หรือว่า เออต้องการหินเอ่อหินดินทรายนะครับผมส่งให้ได้นะครับทุกคนนะ เนี่ย มาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับ เอกน้อยน้อย พอพอพอถูกเลย ดินแห้งๆนะครับ ถ้าถมที่ดีจังเลยนะครับเพราะว่ามัน มันจะแบบว่าเออฟูอะนะฟู เซ็นตั๋วมันจ้ะ อ้าว ไปรีบเซ็นรีบออกดีกว่าเดี๋ยวรถติดว่ะ
เจอไหม
รีบเซ็นรีบออกรถติด
เจอในถุงอ่ะเจถุงถุงคิตตี้อ่ะกระเป๋าคล้ายๆกระเป๋ากล่องดินสออ่ะ
อ่าเป่าเยอะ
คนชอบ
เต็มหมดเต็มรถหมดจะไม่รู้จะเอาตรงไหนอะ
ไม่อะไรหรอกแต่เราชอบ
ไปเซ็นรีบๆเซ็น
ไม่เก็บไม่เก็บ
เออ เดือดร้อนลูกน้องตลอดแหละมาขับเองไม่เป็นเลย หางใหม่เริ่มไม่ใหม่นะครับมอมนะฮะทุกคน ลงเสร็จพอดี สามคันรวดนะครับสามคันรวดเลยได้ออกทีเดียว ก็เดี๋ยวจะติดเวลานะครับเพราะว่างานในกรุงเทพติด
ไม่บอกว่าให้เขาเจ้าเขียนสอนราม
ฮะ
เขาเจ้าเขียนสอนราม
ใครสอนรำ
หน้างาน
<laughs>
พี่แล้วถามว่าเขียนตรงไหนดีเขาบอกว่าพี่เขียนสอนรามเลยไม่ติดเอก
โถชีวิต พับ
ไอ
อะไร
กินกระเพาะปลาสาบเต็มรถเลยรถตกตะลุก
อืม
เฮ้ยมึงจวดเลยนะ
จวดเป็นจวดไปไหน
เออ เออจวดไปตักไว้ก่อนนะนะ
<laughs> ตากร
เออตักก่อนนะไอ้เรื่องงานค่อยว่ากันตักไว้ก่อนนะอย่างน้อยกูก็ลดหนักไว้ก่อนนะนะ
เออ เออ อือหือ บ่าให้มันเองอ่ะ
จวดไว้ก่อนจวดไว้ก่อน
อันนี้อันนี้พอแล้วจะไม่มีแค่สามเที่ยวนี่ใช่ไหม อ๋อสั่งแค่สามเที่ยวใช่ปะ
สั่งแค่สามเที่ยวเหรอ
โถ
เขาหาลูกพี่
พวก ให้มาลงมีแค่สามเที่ยว เราก็คิดว่าเป็นไร่ ไปคุยกับเราเหมือนเป็นไร่เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาวิ่งเขาอะ
มาจัดการลูกพี่
มีอยู่สามเที่ยว
อ่ะ
<laughs> คนสั่งเลย
พี่จะเอาไป
เชื่อจริง
เอา ได้ใช่หมดแล้วเพราะว่าเหลือเดี๋ยวไปให้ลูกพี่คิดตังค์
เอาไป รีบไปรีบออกรีบออก
อ้าวปากกาน่ะนะก็ทำเชื่อไหมว่าแต่ขับรถมาปากกาหาร้อยประแท่งแล้วอะให้หน้างานเขา
อืม อืมอืม อืม อ่ะ
จวดเลยเด้อ
จด
เจมเอ็งจวดอย่างเดียวเลยเด้อ เออแกบอกก่อน ไอ้บอกนกเขาอะไรเอ็งจวด
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปบอก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับ
จวดอย่างเดียว
เออจวดอย่างเดียวสนใจ ออกงานถมที่ หินดินทรายอย่าลืม เรียกใช้เจแน
รถ
นนะจ๊ะ
รถบรรทุกเฮฮา
จ้ะ
บริการทุกระดับ บริการทุกระดับประทับใจต้องหญิงแนนเท่านั้น
อ่ะไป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 เถอะไปเถอะ
สั่งแปดโมงมาเที่ยงเลย
<laughs> ไปครับทุกคนครับ